ลาบหมูนะคะ มีหมูด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะไปลาบหมูไปกันทำกันเลย ได้หมูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้รอหมู ให้หมูละลายก่อนนะ จากน้ำแข็งก่อนนะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ นี่เราก็หั่นเสร็จแล้วจากหมูที่เราออกมาจากแช่แข็งนะคะ หั่นเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำใส่ถ้วย แล้วก็บีบมะนาวนะคะ เราใส่มะนาวทำไม ทำไมเราถึงใส่มะนาว เพราะว่าเนื้อหมูนะมันจะมีความคาวนะคะ เราขจัดความคาวจากมะนาวนะคะ เราก็เลยเอามาคั้นกับมะนาวเพื่อให้มันส่งกลิ่นหอม มีแต่กลิ่นมะนาวนั่นเองนะคะ ก็ไปบีบน้ำออกนิดนึง มันจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ล้างน้ำออกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปสับนิดนึง แต่สับไม่ได้ละเอียดมากนะคะ สับให้มันพอแบบ พอกินแบบไม่ใช่น้ำตก แต่ไม่ใช่ลาบจนเกินไป เราก็นำหมูมารวนนะคะ แต่ว่าเราไม่รวนนานนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สีเนี่ยดำไม่น่ากินนะคะ พอเรารวนเสร็จแล้วเตรียมปรุงนั่นเองนะคะ มีใบมะกรูด มีหอมสด มีหอมแดง แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น เกลือ มะนาว แล้วก็ลูกโดดด้วยนะคะ ที่สำคัญมีน้ำตา มีน้ำปลาด้วยนะคะ เราใส่น้ำปลา จากนั้นเราก็คนนะคะ คน คน และแล้วก็เสร็จเรียบร้อย ลาบหมูของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จะบอกว่าสีสันน่าทานมากๆ ค่ะ